บทที่4สีเทา
สีเทา
ชูใจ
ชูใจ
พา
พา
สีเทา
สีเทา
ไป
ไป
หา
หา
มานี
มานี
สีเทา
สีเทา
ไป
ไป
หา
หา
โต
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 ดีใจ
ดีใจ
สีเทา
สีเทา
ก็
ก็
ดีใจ
ดีใจ
สีเทา
สีเทา
ไป
ไป
หา
หา
โต
โต
ไว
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 มานี
มานี
ดีใจ
ดีใจ
ชูใจ
ชูใจ
ก็
ก็
ดีใจ
ดีใจ
มานี
มานี
มา
มา
หา
หา
ชูใจ
ชูใจ
ไว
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 แบบฝึก
แบบฝึก
ให้อ่านว่า
ให้อ่านว่า
ปอไอไป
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 วอไอไว
วอไอไว
อไอไอ
อไอไอ
รอไอไร
รอไอไร
มอไอไม
มอไอไม
ตอไอไต
ตอไอไต
หอไอไห
หอไอไห
สอไอใส
สอไอใส
ให้อ่านว่า
ให้อ่านว่า
จอไอใจ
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 นอไอใน
นอไอใน
ดอไอได
ดอไอได
สอไอใส
สอไอใส
ใจดี
ใจดี
จอไอใจ
จอไอใจ
ดออีดี
ดออีดี
ใจดี
ใจดี
มีใจ
มีใจ
มออีมี
มออีมี
จอไอใจ
จอไอใจ
มีใจ
มีใจ
ไปนา
ไปนา
ปอไอไป
ปอไอไป
นออานา
นออานา
ไปนา
ไปนา
มาไว
มาไว
มออามา
มออามา
วอไอไว
วอไอไว
มาไว
มาไว
ชาดี
ชาดี
ชออาชา
ชออาชา
ดออีดี
ดออีดี
ชาดี
ชาดี
สีใด
สีใด
สออีสี
สออีสี
ดอไอได
ดอไอได
สีใด
สีใด
ใสดี
ใสดี
สอไอใส
สอไอใส
ดออีดี
ดออีดี
ใสดี
ใสดี
ในใจ
ในใจ
นอไอใน
นอไอใน
จอไอใจ
จอไอใจ
ในใจ
ในใจ
ไปหา
ไปหา
ปอไอไป
ปอไอไป
หออาหา
หออาหา
ไปหา
ไปหา
ปีใด
ปีใด
ปออีปี
ปออีปี
ดอไอใด
ดอไอใด
ปีใด
ปีใด
พาไป
พาไป
พออาพา
พออาพา
ปอไอไป
ปอไอไป
พาไป
พาไป
โตดีใจ
โตดีใจ
ตอโอโต
ตอโอโต
ดออีดี
ดออีดี
จอไอใจ
จอไอใจ
โตดีใจ
โตดีใจ
ไปปีใด
ไปปีใด
ปอไอไป
ปอไอไป
ปออีปี
ปออีปี
ดอไอใด
ดอไอใด
ไปปีใด
ไปปีใด
ไปไวไว
ไปไวไว
ปอไอไป
ปอไอไป
วอไอไว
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 ไปไวไว
ไปไวไว
ไปทีไร
ไปทีไร
ปอไอไป
ปอไอไป
ทออีที
ทออีที
รอไอไร
รอไอไร
ไปทีไร
ไปทีไร
ไปดีดี
ไปดีดี
ปอไอไป
ปอไอไป
ดออีดี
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 ไปดีดี
ไปดีดี
กาสีใด
กาสีใด
กออากา
กออากา
สออีสี
สออีสี
ดอไอใด
ดอไอใด
กาสีใด
กาสีใด
สีใสใส
สีใสใส
สออีสี
สออีสี
สอไอใส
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 สีใสใส
สีใสใส
มีในใจ
มีในใจ
มออีมี
มออีมี
นอไอใน
นอไอใน
จอไอใจ
จอไอใจ
มีในใจ
มีในใจ
ไปในนา
ไปในนา
ปอไอไป
ปอไอไป
นอไอใน
นอไอใน
นออานา
นออานา
ไปในนา
ไปในนา
พาไปที
พาไปที
พออาพา
พออาพา
ปอไอไป
ปอไอไป
ทออีที
ทออีที
พาไปที
พาไปที
ใสไวไว
ใสไวไว
สอไอใส
สอไอใส
วอไอไว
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 ใสไวไว
ใสไวไว
ฝึกอ่านกันบ่อยๆนะคะ จะได้เก่งๆค่ะ